สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษการฝึกการอ่านนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะครูก็มี เนื้อข่าวนะคะเกี่ยวกับโควิดเป็นเกี่ยวกับวัคซีนนะคะมาฝาก เมื่อคืนนี้รู้สึกจะมีข่าวนะคะเกี่ยวกับเรื่อง การแพ้วัคซีนหรือผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะแล้ววันนี้ก็ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ก็มีข่าวออกมาจากทาง อี ยู นะคะมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีการ เกิดภาวะอาการแพ้วัคซีนในประเทศเดนมาร์กนะคะแล้วก็ทำให้มีการระงับการใช้วัคซีนเลื่อนออกไป นะคะเพราะนั้นวันนี้ครูก็พอดีเจอข่าวนี้ก็เลย คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อีกอย่างเราก็จะได้ฝึกแปลภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ โอเคมาดูที่เนื้อข่าวกันเลยนะคะ หัวข้อข่าวนะคะก็ก็อันนี้ครูได้มาจาก บี บี ซี ดอท คอม นะคะ หัวข้อข่าวก็ก็บอกว่า Oxford AstraZeneca นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตยาแล้วก็ร่วมกันกับมหาวิทยาลัย Oxford เนี่ยนะคะ อ่า อ่านี่คือเป็นส่วน เกี่ยวกับเนื้อข่าวนะคะแล้วก็บอกว่า อี ยู ก็สหภาพยุโรปนะคะ says ก็คือกล่าวว่า no indication คำว่า indication ก็หมายถึงข้อบ่งชี้นะคะบ่งชี้หรือชี้แสดงให้เห็นนั่นแหละนะคะ no indication uh, vaccine นะคะ uh, link to the clot คำว่า clot ก็หมายถึง ลิ่มเลือดนะคะลิ่มเลือดการเกิดลิ่มเลือดนะก็คือการที่เลือดจับตัวเป็นก้อนนั่นเองนะคะจับตัวเป็นก้อน อ่าก็คือ เขาบอกว่า อี ยู บอกว่าไม่มีอะไรคะไม่มี ข้อบ่งชี้ว่าว่าวัคซีนเนี่ยนะคะเกี่ยวโยงลิงก์นะคะเกี่ยวโยงกับการเกิดภาวะลิ่มเลือดนั่นเองนะคะโอเคอันนี้คือหัวข้อข่าวนะคะเรามาดูที่ เนื้อข่าวกันนะคะแต่ว่าข้อความใต้ภาพนี่เขาบอกว่า Norway and Iceland นะคะ pause อ่าก็คือหยุดพักชั่วคราวนะคะ การอ่า การใช้วัคซีนของเขานั่นเองนะคะก็คือการนำวัคซีนไปฉีดกับประชาชนให้ประชาชนได้รับวัคซีนก็คือการมีการหยุดพักชั่วคราวเมื่อวันพฤหัสนั่นเองนะคะอันนี้คือ ข้อความใต้ภาพเนาะนะคะเรามาดูเนื้อข่าวกันนะคะ อันนี้มาดูก่อนที่จะแปลนะคะเราพยายามดูโครงสร้างก่อนนะคะเราก็จะสังเกตเห็นนะคะว่า เราจะสังเกตเห็นว่ามีโครงสร้าง ตรงการใช้ that นะคะแล้วก็มีคอมมาเนาะนะคะอันนี้เราก็ให้สังเกตก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็เห็นเป็นอีกประโยคหนึ่งหนึ่งประโยคนะคะก็คือ there is การใช้ there is there are ก็แปลว่ามีหรือไม่มีนะคะอันนี้ there is no ก็แสดงว่า is not นั่นแหละนะคะ ก็คือไม่มีนะคะแต่มาไม่มี อ่าโอเคแล้วก็หลัง that ก็จะมี ประโยคนึงนะคะ ก็คือตรงนี้คำกริยาหลักก็คือคำว่า is linked to อันนี้เป็นโครงสร้างในลักษณะเป็น passive voice นะคะ ก็คือถูกกระทำเนาะนะคะ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวนะ โอเค อ่า ไม่มีแล้วนะคะ โครงสร้างอื่นไม่มี แล้วก็ส่วนท้ายนี่จะเป็นส่วนที่ อ่า อ่า ประโยคที่สามเนี่ยนะคะ โทษ ประโยคที่สาม อันนี้เป็นตัว subordinate นะคะ ก็คือตัวประโยคอนุประโยคของประโยคแรกเนาะนะคะ อธิบายเพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็คอมมาตรงนี้ก็คือเป็นการพูดถึงแหล่งข่าวนั่นเองนะคะ ก็คือ อี ยู ของ อี ยู นะคะ ใครคะ ของ regulator ก็หมายถึง ผู้กำหนดหรือผู้กำกับดูแล อันในที่นี้ก็หมายถึงว่าฝ่ายหรือหน่วยงานของ อี ยู เนี่ยนะคะ ที่ดูแลด้าน การผลิตยา การอนุมัติการใช้ยาเนี่ยนะคะ ของ อี ยู นั่นเองได้ออกมากล่าวนะคะ อี ยู เกี่ยวข้องเพราะว่า AstraZeneca แล้วก็ Oxford เนี่ยอยู่ในทวีปยุโรปใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็เกี่ยวข้องกับ อี ยู แน่นอนนะคะ โอเค เขาออกมากล่าวนะ ความหมายก็คือในประโยคนี้เขาบอกว่า ไม่มีข้อบ่งชี้ที่นะคะ ที่บอกว่าอะไรคะ ที่บ่งชี้ที่บ่งชี้ว่าวัคซีนนะคะ โควิด สิบเก้า เนี่ยของ Oxford และ AstraZeneca เนี่ยนะคะ is linked อ่าก็คือเกี่ยวโยงกับอะไรคะ ความเสี่ยงอ่านะคะ อันนี้เป็นส่วน อ่านะคะไป คำที่มันมารวมเข้ากันนะ ก็คือคำเป็นคำนามนะ ก็คือคำว่าความเสี่ยง แต่อันนี้ขยายความนะคะ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะ ของการเกิดอะไรคะ เส้นเลือดอุดตันอ่าก็คือโทษภาวะลิ่มเลือดในภาวะลิ่มเลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ หน่วยงานด้านการกำกับดูแลนะถ้าเทียบก็อาจจะเป็นคล้ายๆ อย. อะไรเงี้ยนะคะ ของยุโรปนะคะ เป็นคนกล่าวนั่นเองนะคะ อันนี้คือประโยคแรกเนาะนะคะ โอเค มาดูอีกประโยคนึงนะคะ อันนี้เขาบอกอ่านะคะ โครงสร้างอ่าก็จะเป็นมีอะไรนะเดี๋ยวนะ อ่า it said the number อันนี้จะคล้ายๆกันกับตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันขาดคำว่า that ไปนะคะ จริงๆก็จะอาจจะเป็นมี that เกี่ยวอยู่ตรงนี้ แต่เราตัดออกไปเพื่อให้มันกระชับนะคะ ก็จะได้เป็นนี่หนึ่งประโยคเนาะ แล้วก็ ส่วนนี้มานี่ไปถึงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคนั่นเอง เพราะนั้นอันนี้มีสองนะคะ อ่าในส่วนนี้นะคะเขาบอกว่า it ในที่นี้ก็หมายถึงอะไรคะ it ในที่นี้ก็หมายถึง หน่วยงานนะของด้านกำกับดูแลด้านการขึ้นทะเบียนหรือ ต่างๆ หรือ อย. ของ อี ยู เนี่ยแหละนะคะเข้าใจง่ายๆ <coughs> เขาบอกว่า a number the number of ก็คือจำนวนของเคสนะก็คือกรณีเคสที่เกิดอะไรคะภาวะลิ่มเลือดนั่นแหละนะคะ ในผู้ป่วยในบุคคลที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรคะ was no higher ถือว่าไม่ได้มีจำนวนที่สูงกว่าใน บุคคลทั่วไป บุคคลทั่วไปก็หมายถึงบุคคลที่ไม่ได้รับวัคซีนก็คือบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะถ้าเทียบแล้วนะคะก็คือมีจำนวนเพียงเล็กน้อย แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะก็จะเกิดภาวะลิ่มเลือดเนี่ยสูงเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะโอเค อ่ามาดูอีกประโยคนึงค่ะ นะคะอันนี้ เอ่อนี่นะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกประโยคนึงนะคะก็เป็น อ่า เขาบอกว่าอันนี้ก็จะเห็นว่ามีโครงสร้างตัวนี้เป็น verb ช่องสองเป็นอดีตนะคะ แล้วก็เอ่อ suspend อ่านี้ก็เป็น อ่าคล้ายๆจริงๆแล้วตรงนี้ก็ เหมือนจะว่ามีสองประโยคนะก็คือตรงนี้หนึ่งนะคะก็ตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจาก นะคะก็คือหลังจากประเทศต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็น verb ช่องสองเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาเพิ่มอธิบายเพิ่มก็คือใส่เข้าไปข้างหลังอธิบายว่ามีประเทศอะไรบ้างนะคะ เพราะนั้นอันนี้มีสองประโยคเนาะนะคะเขาบอกว่า the statement ก็คือคำกล่าวการแถลงการเนี่ยนะคะ came after ก็คือออกมานะก็คือมีการรายงาน ออกมาก็คือ คำแถลงการเนี่ยนะคะ after หลังจากที่ a number of countries นะก็คือมีหลายประเทศนะคะ a number of ก็คือแปลว่าเหมือนกับคำว่า many นะคะแล้วก็ตามด้วยคำนามนะนะคะ ก็คือมีหลายประเทศที่รวมถึงนะคะก็คือเหมือนยกตัวอย่างนะคะที่รวมถึงประเทศ เดนมาร์กแล้วก็นอร์เวย์เนี่ยนะคะได้ suspend suspend ก็คือการเลื่อนหรือ อย่างตอนนี้ฉีดวัคซีนอยู่ก็พักไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนไปฉีดจนอาจครั้งต่อในโอกาสต่อไปนะคะอันนี้ก็คือ suspend นะแล้วก็เลื่อนการฉีด use การใช้ the jab jab ตัวนี้ก็คือวัคซีนนั่นเองนะคะวัคซีน jab ก็คือเหมือน injection นะคะก็คือการฉีดเข้าไปนะคะก็เป็น วัคซีนนั่นแหละนะคะความหมายของมันนะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าการแถลงการเนี่ยก็คือมีการออกคำแถลงการนะคะภายหลังที่ ประเทศหลายประเทศเนี่ยนะคะ อย่างที่รวมถึงเดนมาร์กแล้วก็นอร์เวย์มีการ ชะลอหรือระงับหรือเลื่อนการฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะโอเค โอเคอ่าดูไปอีกประโยคนึงนะคะ เขาบอกว่า the suspension อันนี้ suspension กับ suspend เป็นคำ root ตัวเดียวกันนะคะ อ่าแปลว่าอันนี้เป็นคำนามเนาะอันนี้เป็น verb นะคะ นี่เป็น verb นี่นะคะโอเค แล้วก็ อันนี้ก็มีเราสังเกตเห็นคำว่า that นะคะ เราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะ เป็นหนึ่งประโยคนะตรงนี้ก็เป็นอนุประโยคหลังตรงนี้ใช่ไหมคะ อธิบายคำว่า report นะคะ โอเค แล้วก็โดยมากหลังคำ after ก็ถ้าเป็นคำกริยาก็จะเติม ing เนาะนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นคำว่า receiving นะคะ อ่าความหมายนะคะเขาบอกว่าการเลื่อน อ่าก็คือการเลื่อนการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ก็คือเกิดขึ้นภายหลัง follow ก็คือติดตามใช่ไหมคะ ติดตามก็คือภายหลังนั่นแหละนะคะ หลังจากที่มีรายงานซึ่งรายงานนี้ก็คือระบุไว้ว่า a small number of people ก็คือรายงานว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่เพิ่งอาจจะไม่มากนะคะ has developed และ develop ก็หมายถึงพัฒนา พัฒนาก็คือมันเกิดขึ้นถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าแปลให้เข้าใจเป็นภาษาไทยก็คือการเกิดอะไรคะ ภาวะ ลิ่มเลือดนะคะภายหลังการได้รับวัคซีนนั่นเองนะคะก็คือพอมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มากนะคะ มีอาการ ลิ่มเลือดเกิดขึ้นหลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็ทำให้มีการ เราก็มีการรายงานออกมาใช่ไหมคะ ก็เลยมีการ อะไรคะเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปนั่นเองนะคะโอเค อีกประโยคนึงนะคะ เราก็สังเกตโครงสร้างนะคะ ก็คือการใช้ that เหมือนกันนะคะ เราก็จะเห็น after ก็มักจะตามด้วย verb เติม ing นะคะ อันนี้ that ก็อธิบาย ข้างหน้านะคะ เป็นการอธิบายเพิ่มเติมเป็นอนุประโยคนะคะ โครงสร้างหลักคือการใช้ there are there there is there are there was there were นะคะ อันนี้ก็แปลว่ามีนะคะ เป็นอดีตนะ เป็น past past simple เพราะฉะนั้นเลยใช้ were นะคะ จริงๆ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเราใช้ are เนาะ เขาบอกว่านอกจากนี้ก็ยังมีอะไรคะรายงานเพิ่มเติมนั่นแหละนะคะว่าที่ระบุว่าอะไรคะ ชายวัย ห้าสิบ ปีนะถ้าตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นคำรวมนะคะตอนนี้เป็นการ อธิบายจริงๆก็เป็นคำว่า a man นะนะตรงนี้จะอธิบาย ถ้าเราบอกว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ต่อเข้าท้ายมันก็จะไม่กระชับนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามารวมไว้ข้างหน้าในทำลักษณะเหมือนเป็น adjective แต่ว่าเวลาเรารวมตรงนี้นะคะจำนวนเนี่ยนะคะถึงแม้จะ ห้าสิบ ปีจะเป็นพหูพจน์ก็ตามแต่เราจะไม่เติม s หลังตรงนี้นะค่ะโอเค ให้สังเกตดูนะคะ ก็เขาบอกว่ารายงานว่าผู้ชายวัย ห้าสิบ ปีเนี่ยนะคะได้เสียชีวิตนะ has died นะคะ ก็เสียชีวิตในประเทศอิตาลีหลังจากได้มีการฉีดวัคซีนนะคะก็เออโทษหลังจากที่ได้ มีการพัฒนาก็คือหมายถึงว่ามีการเกิดอาการ อันนี้ก็เป็นภาวะลิ่มเลือดนะคะในส่วนลึกของเลือดนะหลอดเลือดดำนั่นเองนะคะ ภายหลังอ่า following ก็คือภายหลัง after นะคะนั่นเองนะคะ following after ก็ความหมายเดียวกันนะคะ ภายหลังการได้รับอะไรคะวัคซีน jab เนี่ยนะคะก็คือวัคซีนจำนวนหนึ่งโดสนะความหมายก็คือว่าก็นอกจากรายงานตัวเมื่อกี้แล้วก็ยังมีรายงานหนึ่งที่ระบุว่ามีชายวัย ห้าสิบ ปีเนี่ยนะคะเสียชีวิตในอิตาลี ด้วยภาวะอะไรคะการเกิด ลิ่มเลือดอุดตันนะคะในหลอดเลือดดำ ภายหลังที่ได้รับการฉีดวัคซีนประมาณหนึ่งโดสนั่นเองนะคะโอเค ไปดูอีกประโยคนึงค่ะ ของข่าวนี้เนาะ ครูไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะก็เอามาเป็นบางส่วนนะคะใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเขา อ่านี่นะคะเขาบอกว่าเราก็จะเห็นอีกเหมือนกันเห็นคำว่า that นะคะแล้วก็เห็น which อ่าใช่ไหมนะคะแล้วก็เห็นอะไรอีกอ่ะ อ่า เห็นคอมมาอ่านะคะ นะแล้วก็เห็น คำกริยาก็จะมีตัวนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีคำกริยามีนี่นะโครงสร้างภาคแสดงนะคะนอกนั้นก็ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะง่ายขึ้นนะคะเวลาเราแปลเราจะได้ไม่สับสนนะคะ ความหมายจะไม่ได้ผิดพลาดเนาะนะคะอันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ คนที่พูดก็คือนี่นะคะหน่วยงาน องค์กรของยุโรปนะคะที่ดูแลด้านหน่วยงานด้านด้าน ตัวยาด้านยานะคะได้กล่าวไว้เมื่อวันพฤหัสนะว่าในขณะนี้นะคะปัจจุบันนี้ currently นะคะ there is no มีไหมคะไม่มีอ่าแต่ถ้าไม่มี no ก็แสดงว่ามีนะแล้วก็คือไม่มีข้อบ่งชี้ที่ระบุว่าวัคซีนการฉีดวัคซีนนะคะอันนี้เป็นคำนามนะคะ อ่าเติมนี้เข้าไปแสดงว่าเป็นการฉีดนะคะการฉีดแต่ว่าถ้าไม่เติมใส่ e เข้าไปก็คือวัคซีนธรรมดานะคะ บอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะได้ก่อให้เกิด สภาวะเหล่านี้นะคะก็คือไม่มีหลักฐานไม่มีข้อบ่งชี้นั่นเองนะคะซึ่ง are not list นะคะ are ในที่นี้ประธานของมันคืออะไรคะก็คือคำว่า conditions ก็คือสภาวะต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ได้ ไม่ได้มี list ก็คือ list รายการนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อ ต่างๆ นั่นเองนะคะ as sign ไม่ได้เป็นไม่ได้มีระบุในชื่อต่างๆ ในลักษณะว่าเป็นผลข้างเคียง ก็หมายถึงว่าสมมติว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้าง มีอะไรอะไรอะไรนะคะ ก็คือในนี้ไม่มีเลยอาการนี้นะคะ ก็คือผลข้างเคียงที่ระบุไว้ที่เขากำหนดระบุไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่า สภาวะเหล่านี้ไม่ปรากฏใน ไม่ปรากฏบนรายชื่อนั่นเองนะคะ สำหรับวัคซีนตัวนี้นั่นเองเนาะค่ะโอเค มาดูอีกประโยคนึงนะคะ อันนี้ก็ จะเห็น continue ตัวนี้เป็นคำกริยาช่องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น โครงสร้างแบบ present simple tense ธรรมดานะคะ แล้วก็มี to outweigh outweigh ก็หมายถึง มีน้ำหนักมากกว่านะคะ ก็คือ ความสำคัญนั่นแหละนะคะ its risk อ่า อ่าแล้วก็มีการใช้ and นะคะ อ่า and แล้วก็มีการใช้โครงสร้าง can บวก verb ช่องหนึ่งนะคะ can บวก verb ช่องหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นโครงสร้างที่เป็น past passive voice นะคะ passive voice แต่ไม่ได้เป็นส่วนที่เป็นกริยาแท้นะคะ เป็น passive voice ส่วนที่เป็นภาคแสดงตัวคำกริยาไม่แท้นั่นเองนะคะ คือ administer นะคะ แล้วก็มี อ่านะก็ เนี่ยนี่ก็มีตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่เป็นประธานส่วนนี้เป็นภาคแสดงนะคะ อ่าก็ส่วนนี้เป็นประธานนะคะโอเค อันนี้ก็คือโครงสร้างนะนะคะ ส่วนคำว่า it at นะคะ it ก็หมายถึงหน่วยงานเนี้ยนะคะ it ก็คือตัวนี้นะ ก็คือหน่วยงานนี้นะคะ แล้วก็ add ในที่นี้ก็แปลว่าเพิ่มก็หมายถึงว่าพูดเพิ่มเติมนะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มก็คืออธิบายเพิ่มนั่นเองนะคะคำว่า add ตัวนี้นะ ภาษาภาษาข่าวนะคะ จะประมาณนี้ เขาบอกว่า ข้อดีหรือผลประโยชน์หรือส่วนดีนะคะ ของวัคซีนเนี่ย continue to outweigh ก็คือหมายความว่ายังคงมีอะไรล่ะ มีน้ำหนักมากกว่าต่อไป ก็หมายความว่า คือวัคซีนตัวนี้โดยส่วนใหญ่มันจะให้ผลดีมากกว่าผลเสีย ก็คือมากกว่าผลข้างเคียงนะคะ ก็คือมันช่วยป้องกัน ไวรัสโคโรนา ได้มากนะ แต่ว่าอาจจะมีความหมายของเขาตรงนี้ก็คือว่ามัน มันที่ถ้าเทียบแล้วมันก็มีมันก็ดีกว่า ผลร้ายนั่นเองนะคะ Its risk and vaccine อ่านั่นเองนะคะ ก็คือมากมีน้ำหนักนี่ก็คือมีมากกว่าความเสี่ยง ความเสี่ยงที่จะเป็น สภาวะต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะคะ ก็คืออาจจะมีภาวะ ลิ่มเลือดอะไรเงี้ยก็คือถ้าเทียบแล้วประชากรที่ฉีดเข้าไปเนี่ยนะคะ กับคนที่เป็นนะถ้าเทียบแล้วก็คือ อย่างฉีดไปล้านคนเป็นอยู่หนึ่งรายอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามัน outweigh นั่นเองนะคะก็คือข้อดีเนี่ยมากกว่าข้อข้อด้อยนั่นเองนะคะมากกว่าความเสี่ยงของวัคซีนนั่นเองนะคะแล้วก็บอกว่าและก็วัคซีนเนี่ยนะคะสามารถ can continue ก็คือสามารถดำเนินต่อไป to be อะไรคะ administer administer ก็คือเหมือนกับ ความหมายก็คือบริหารยานะก็คือการฉีดเข้าไปนั่นแหละนะคะความหมายก็เหมือนกับคำว่า inject อย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นแหละนะคะก็คือว่ายังคง ยังต่อก็คือวัคซีนเนี่ยยังคงสามารถ ฉีดให้กับบุคคลผู้ทั่วไปได้ต่อเนื่องได้ต่อไปอีกนะคะก็คือยังไม่มีการหยุดพัก หรือว่าชะลอหรือว่าเลื่อนออกไปนะคะยังคงสามารถฉีดต่อไปได้ในระหว่างที่อะไรคะในขณะที่การสอบสวนเคสที่เกิดภาวะ อะไรคะลิ่มเลือดเนี่ยนะคะลิ่มเลือดอุดตัน นะ event ก็คือเหตุการณ์ก็คือภาวะการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยแหละนะคะ is ongoing อยู่ในระหว่างการดำเนินการสอบสวนก็คือถึงแม้จะเกิดแต่ว่าก็คือสามารถฉีดต่อไปได้นั่นเองค่ะก่อนกว่าจะรู้ก่อนเอ่อก่อนเพื่อรอการรู้ผลนะผลของการสืบสวนนี้นั่นเองค่ะอันนี้คือคำกล่าวเพิ่มเติมนะคะโอเค แล้วก็อีกประโยคนึงนะคะ อ่าอันนี้ก็นี่อันนี้หนึ่งประโยคนะคะก็ประธานคำกริยาเนาะแล้วก็ has been นี่เป็นอีกหนึ่งประโยคนะนะคะ there has been นี่ had been เนี่ยนะคะก็เหมือนกับ เหมือนกับเมื่อกี้แหละนะคะเป็น <coughs> there is นะคะเหมือนกับตัวนี้ เพียงแต่ว่ามันคนละ tense ความหมายก็แปลว่ามีเหมือนกันแหละนะคะแต่ว่ามีในอดีตเคยมีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีในปัจจุบันนะคะ แต่จริงๆมันเป็นโครงสร้างเดียวกันนะคะ มันผันไปตาม tense เท่านั้นเอง แล้วก็เห็นคำว่า who นะคะ who ก็เป็นโครงสร้างที่อธิบาย ส่วนประโยคข้างหน้านะคะ who have received the jab อันนี้ก็เป็นอนุประโยคอีกประโยคหนึ่งนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะบอกว่า it said ก็คือเขากมันกล่าวว่ามาในที่นี้คืออะไรคะมาก็คือหน่วยงานนี้นะคะ ก็คือองค์กรนี้ได้กล่าวไว้ว่านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็คือ had been ก็มีเคสการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยนะคะจำนวน สามสิบ เคสด้วยกันนะคะ ในบรรดา นะคะชาวยุโรปนะคะ European เติม s นะคะมากกว่า หนึ่งคนเนี่ยนะคะก็คือมีเท่าไหร่คะมี ห้า ล้านคนนะคะก็คือมี สามสิบ เคส ในจำนวน ห้า ล้านคนที่ฉีด ผู้ซึ่งได้รับวัคซีนเนี่ยนะคะ มีเกิดภาวะลิ่มเลือดเนี่ย สามสิบ เคสนั่นเองนะคะ อันนี้คือ ตัวเลขสถิติที่เขามาแสดงให้ดูนั่นเองนะคะ มาดูอีกประโยคนึงค่ะ อ่า นะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นบริษัท อ่านข่าวหน่วยงาน แอสตราเซเนกา นะคะ แอสตราเซเนกา ออกมากล่าวนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคหนึ่งแล้วก็อันนี้นะโครงสร้าง past perfect นะคะ past perfect แต่ในลักษณะเป็น passive voice นะคะ อันนี้เป็นอีกโครงสร้างหนึ่งก็เป็นประโยคที่สองนะคะ มีสองประโยคนะ เขาบอกว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยได้กล่าวว่านะคะความปลอดภัยนะคะของตัวยาเนี่ยนะคะก็คือวัคซีนเนี่ย has been studied นะคะก็คือได้มีการศึกษาก็คือศึกษาทดสอบต่างๆ ก็มีการวิจัยศึกษานะคะ extensively ก็หมายถึง อย่างกว้างขวางนะคะเอาไปในการทดลองทางคลินิกนะก็คือหลังจากที่ผลิตแล้วใช่ไหมคะก็เอาไปทดลอง อย่างกว้างขวางก็คืออาจจะกับคนหลายกลุ่มวัยนะคะหรือคนที่ผู้ป่วยต่างๆ อันนี้ก็คือหมายความถึง extensively นะคะโอเค เอาเขาออกมากล่าวนะคะ แล้วก็อีกประโยคนึงค่ะ regulator have clear and stringent efficacy นะคะก็คือหมายความว่า องค์หน่วยงานด้านกำกับดูแลการ อนุมัติการเกี่ยวกับยาเนี่ยนะคะ have นะคะ เขาบอกว่าอันนี้ นะเดี๋ยวนะ มีประโยคเดียวนะคะ เขาบอกว่ามีอ่านะคะอันนี้เป็นความกริยาช่องหนึ่งนะคะ เป็นโครงสร้าง present simple tense ธรรมดา คำนามของเราคือคำว่า F efficacy นะคะกับ safety standard นะคะคำหลักคือคำว่า standard นะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพนะคะ ก็คือประสิทธิผลของยานั่นเองนะคะประสิทธิภาพหรือ ประสิทธิผลนะคะ แล้วก็ความมาตรฐานความปลอดภัยนะคะก็คือ เขาบอกว่าหน่วยงานของเขาเนี่ยนะคะก็คือมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยและก็ การ ควบคุมประสิทธิภาพประสิทธิผลที่แบบว่าชัดเจนแล้วก็ เข้มข้นหรือเข้มงวดหรืออะไรล่ะที่เป็น เข้มข้นลักษณะที่แบบว่า ไม่ให้ผ่านง่ายๆหรอกต้องแบบว่าละเอียดที่สุดนั่นเองนะคะความหมายตรงนี้นะสำหรับการอนุมัตินะก็คือก่อนที่เราจะปล่อยก่อนที่เขาจะปล่อยผ่านยาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ ต้องผ่านมาตรฐานของเขานะคะที่สูงพอสมควรนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับอะไรคะสำหรับการอนุมัติตัวยาใหม่ๆนะคะ any new medicine นะคะก็คือก่อนที่ตัวยาใหม่จะได้รับการอนุมัติก็ต้องผ่านมาตรฐาน การตรวจสอบต่างๆของเขาอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนแล้วก็เข้มข้นพอสมควรนะคะโอเค อีกประโยคนึงนะคะ เขาบอกว่า in the ยู เค นะคะ in the ยู เค อันนี้เป็นส่วนเกริ่นนำนะคะ อันนี้หน่วยงานนะนะคะ ตัวที่เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดขึ้นต้นนี่ ก็เป็นหน่วยงานนะคะ เป็นหน่วยงาน อ่า แล้วก็องค์กรนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็ said ก็คือองค์กรนี้เป็นคนกล่าวนะคะ องค์กร เอ็ม เอช อาร์ เอ เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าในในอังกฤษเนี่ย ในสหสหราชอาณาจักรเนี่ยนะคะ องค์กรนี้ได้กล่าวว่า there was no evidence นะคะ evidence ก็หมายถึงว่าไม่มีหลักฐานใดๆนะคะ ที่บ่งชี้อ่านะที่แสดงให้เห็นว่าวัคซีนเนี่ยนะคะ had caused problem นะคะ อันนี้เป็นบอกว่าที่วัคซีนเนี่ยได้ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ นะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็ and people should still go and get vaccinated นะคะ ก็คือคนทั่วไปก็ควรจะยังสามารถที่จะ ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะเพราะความหมายตรงนี้นะ ก็คือยังต้องสามารถได้รับการฉีดวัคซีนได้ต่อไปนะคะ เมื่อได้รับการร้องขอให้ทำก็หมายถึงว่าร้องขอให้ฉีดนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถพูดง่ายคือไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่า เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นวัคซีนก็ยังสามารถฉีดได้ต่อไปนั่นแหละความหมายตรงนี้นะคะโอเค แล้วก็ประโยคสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เป็นคำพูดนะคะของคนนี้นะคะซึ่งฟิลไบรอันเนี่ยนะคะ เป็นบุคคลที่อยู่ในองค์กรเมื่อกี้นะคะ เอ็ม เอ เอช อาร์ เอ เนี่ยนะคะ เขาบอกว่านะคะ ภาวะ ลิ่มเลือดเนี่ยนะคะลิ่มเลือดก็คือการจับตัวเป็นก้อนของเลือดเนี่ยนะคะ can สามารถเกิดขึ้นได้ naturally ก็หมายถึงว่าโดยธรรมชาติแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้แน่นอนนะคะ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ and are not uncommon แล้วก็ไม่ใช่อ่านะคะ uncommon ก็คือเรื่องแปลกหรือสิ่งที่ไม่ค่อยปรากฏนะคะ ก็หมายความว่า มันเป็นอะไรที่ทำโดยธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนั่นแหละนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอ่าจริงๆมีสองประโยคเนาะนะคะ โทษโทษ ตรงนี้เขาบอกว่า more than นะคะ ประโยคนึงนะ เขาบอกว่า more than มากกว่า สิบเอ็ด ล้านโดสนะคะ ของวัคซีนของ แอสตราเซเนกาเนี่ยนะคะ have now been administered นะคะ ก็คือได้มีการ ปัจจุบันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ ก็คือจำนวน สิบเอ็ด ล้านโดสได้มีการฉีดไปแล้วนะคะ ทั่วทั้งอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะคะ ก็ สิบเอ็ด ล้านโดสนะคะ แต่ก็ก็คือเขาต้องการชี้เห็นว่าผลข้างเคียง เป็นยังไงนะภาวะเป็นยังไงนะ เราก็ จะได้เทียบว่าจริงๆมันก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความหมายของตรงนี้นะนะคะโอเค ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม ช่อง YouTube สอนภาษาอังกฤษของครูนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพ ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้งานยุ่งมากนะคะ ก็แต่ก็พยายามจะ ลงให้ได้เรื่อยๆนะคะนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ ทุกกำลังใจนะคะที่ ที่ให้กับครูแล้วก็คำติชมนะคะ ก็ครูก็ไม่ได้ perfect นะคะ ก็มีที่ตรงไหนก็ที่ ผิดพลาดก็ชี้แนะมาได้ค่ะ ครูก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเนาะนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ